Big Cleaning Day โรงเรียนพรหมราชรังสรรค์เตรียมรับเปิดเทอมใหม่ วันนี้นะคะ นางชุลีพร วงศ์พิพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักการศึกษา ตรวจเยี่ยมและร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดโรงเรียนพรหมราชรังสรรค์เขตบางบอน เตรียมพร้อมรับการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 และติดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีนายบวรศิลป์นิยมตรงผู้อำนวยการเขตบางบอน พร้อมคณะผู้บริหารเขต และคณะผู้บริหารโรงเรียน ร่วมให้การต้อนรับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร พร้อมใจกันทำความสะอาดโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคนค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านผู้อำนวยการเขตนะคะ ท่านรองผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนพี่น้องข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และท่านหัวหน้าฝ่ายของสำนักงานเขตบางบอนทุกท่านนะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ของโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทั้ง 437 โรงเรียนนะคะ การจัดกิจกรรม Big Cleaning Day นี้นอกเหนือจากการที่ดิฉันกล่าวไปในเบื้องต้นแล้ว ยังจะเตรียมการในการที่จะให้โรงเรียนนั้นได้เปิดภาคเรียนในวันที่ 1 ธันวาคมนะคะ การทำความสะอาดนั้นก็จะได้ทำให้โรงเรียนนั้นเตรียมความพร้อมให้แก่ผู้ปกครองและนักเรียน สร้างความเชื่อมั่นความมั่นใจได้ว่าโรงเรียนของเรา พร้อมจะต้อนรับนักเรียน back to school กลับมาสู่โรงเรียนอย่างมั่นใจปลอดภัยไร้โรคนะคะ โรคทางเดินหายใจที่เรา ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ทั้งโควิด ทั้ง RSV ทั้งในเรื่องของไข้หวัดใหญ่ ตลอดจนมือเท้าปากต่างๆ กรุงเทพมหานครโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านอัศวินขวัญเมือง ก็ได้มีความห่วงใยนะคะ ในวันนี้จึงมีการดำเนินการจัดกิจกรรมทำความสะอาดโรงเรียนทั้ง 437 โรงเรียน เชื่อมั่นได้นะคะ ท่านผู้ปกครองว่าคณะครูของเราคณะผู้บริหารตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกคน ต้อนรับนักเรียนกลับสู่โรงเรียนในวันที่ 1 ธันวาคม ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจให้เด็กทุกคนของเรา พร้อมที่จะได้รับการเรียนการสอนอย่างปลอดภัยปลอดโรคในทุกๆโรคนะคะ ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางท่านผู้อำนวยการเขตบางบอนและทุกคนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องขอบคุณอย่างสูงค่ะ
ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำนักงานเขตบางบอนได้ รับการมาเยี่ยมมาเยือนจากท่านรองสำนักการศึกษา มาร่วมพัฒนา Big Cleaning โรงเรียนพรหมราชรังสรรค์ในวันนี้นะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีมากครับวันนี้เราก็ได้มานอกจากมาล้างบริเวณโรงเรียนตัดแต่งต้นไม้ปลูกต้นไม้อะไรต่างๆ แล้วก็ได้มาร่วมกันทำกิจกรรม อันนี้โดยมีท่านรองผอ.โรงเรียนและก็ท่านศึกษาและก็คณะผู้บริหารโรงเรียนมาร่วมกันดำเนินการตรงนี้ก็ขอบคุณท่านรองสำนักการศึกษาเป็นอย่างมากครับที่แวะมาเยี่ยมมาชมนะ มีสิ่งไหนที่ให้เขตบางบอนหรือโรงเรียนในพื้นที่เขตบางบอนบริหารจัดการหรือรับใช้งานก็ยินดีมากครับขอบคุณท่านรองมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นอย่างสูงค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านรองผอ.สำนักการศึกษาท่านผอ.เขต บางบอนนะครับคณะครูหัวหน้าฝ่ายทุกท่านที่ให้เกียรติมาช่วยเหลือโรงเรียนพรหมราชรังสรรค์สำนักงานเขตบางบอนนะครับทางโรงเรียนก็มีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งในการที่จะ เปิดเรียนต้อนรับคณะนักเรียนทุกคนครับขอบพระคุณอย่างสูงครับผม
ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ